บอสเฮ็ดถืกแล้วครับ บอสเก่งมากๆ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับการเคลียร์เรื่องราวดราม่าที่ผ่านมานะครับบอส นะครับ สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง ทั้งทั่วไทยและทั่วโลกนะครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวตุ๊ก็สิพาพี่น้อง มารวมพลังบวกนะครับ ให้กับองค์กร ให้กับบอสนะครับ แล้วก็ก้าวไปนำกันครับพี่น้อง สิเว้าถึงบอสเฮาก่อนนะครับ ให้กำลังใจบอสนะครับ ว่าเฮ็ดดีแล้วครับ เฮ็ดถูกแล้วครับ แล้วก็ถึงมันสิช้าไปจักหน่อยนะครับ บ่ทันใจ FC นะครับ แต่ก็ถือว่าลงเอยด้วยดีนะครับพี่น้อง คือประเด็นตรงนี้ว่า คือประเด็นนะครับ ตรงที่ว่าอยากให้พี่น้องเข้าใจบอสโจบ้างนะครับ ตรงจุดที่ว่าการที่เฮาสิเคลียร์ปัญหาในวงนะครับ มันบ่แม่นอีหยังสิเฮ็ดปุ๊บปั๊บนะครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องเข้าใจว่า คนที่สร้างปัญหานะครับ แต่ละจุดแต่ละแผนกนะครับ เพิ่นก็เคยสร้างคุณประโยชน์ให้วง ให้กับองค์กรนะครับ การที่บอสสิหักด้ามพร้าเลยนะครับ มันก็สิเป็นการแล้งน้ำใจไปหน่อยนึงนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ต้องเบิ่ง สิเข้าไปจังหวะใด สิเฮ็ดจังหวะใดนะครับ สิตัดสินใจแบบใดนะครับพี่น้อง ก็ต้องการวางตัวให้มันซอฟต์ที่สุดนะครับพี่น้อง บริหารเพิ่นต้องเบิ่งดีๆ นะครับ การที่เฮ็ดหยังลงไปเนาะพี่น้องเนาะ สิยกตัวอย่างจักตัวอย่างหนึ่งครับพี่น้อง ก็คล้ายๆ ว่า คนในครอบครัวเฮานี่ล่ะ สมมุติว่าลูกสะใภ้เฮานี่ครับ ทะเลาะกับลูกเฮาเองเนาะ บ่แม่นว่าปุ๊บปั๊บเฮาสิ โอ้ย มันบ่ดีจั่งซั้น บ่ดีจั่งซี้ เอ้า ออกไปเลย บ่ต้องอยู่จั่งซั้นจั่งซี้นะครับ มันก็บ่แม่นพี่น้อง เฮาก็ต้องเบิ่งว่า มันมีเรื่องหยังเกิดขึ้น ต้องสอบถามลูกเฮา สอบถามลูกสะใภ้ พากันกินจั่งใด อยู่จั่งใด เกิดปัญหาหยังขึ้น มีเรื่องราวอีหยังนะครับ เพราะว่าหยังครับ เพราะว่าลูกสะใภ้ก็อาจสิเคยนะครับ หาแนวอยู่แนวกินมาสู่เฮากิน ทำมาหากินนะครับ ซ่อยเหลือครอบครัวเฮาคือกัน บ่แม่นว่าเพิ่นบ่มีความดีความงามเลยนะครับ บ่มีความดีเลย บ่แม่นบ่มีความดีเลยนะครับ พี่น้อง มันก็ต้องเบิ่งหน้าเบิ่งหลังดีๆ เนาะครับ นั่นแหละครับ ก็คือยกตัวอย่างให้ฟังว่าสิตัดสินใจอิหยังลงไปเนี่ยครับ ก็ต้องเข้าใจบอสนะครับเนาะ เข้าใจอยู่ครับว่า FC นะ โห อารมณ์ <laughs> สุดยอดครับ 3-4 มื้อมานี่ครับพี่น้อง ต้องยอมรับว่าเดือดแฮงโซเชียลพี่น้อง ครับ ผ่านไปเนาะครับ ก็คือว่าให้ ก็เข้าใจ เราต้องเข้าใจผู้บริหารนะครับพี่น้องนะครับ มันก็เรื่องลงเอยด้วยดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ประเด็นที่สองก็คือความดีที่บอสเพิ่นสร้างมานะครับ เราก็ต้องนะครับ อยากให้พี่น้องระลึกนิดนึงว่าความดีของบอสเนี่ยก็บ่น้อยครับ บ่ธรรมดานะครับ เป็นคนก่อตั้งวง เป็นคนนำพาองค์กรมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ก่อนอีหล่าสิเข้ามาอีกครับ ถ้าผู้ใดติดตามบอสมาดนนะครับ ก็สิเห็นว่าบอสนำพาองค์กรเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ แต่มันอาจสิบ่ทันปังในช่วงนั้นนะครับ ก่อนอีหล่าสิเข้ามานะครับ เราต้องเข้าใจจุดนี้เนาะ คนแรกที่นำพาการมีมาลัยออนไลน์ คนแรกที่นำพาการมีการซื้อบัตรออนไลน์ แม่นบ่พี่น้อง ผมเข้าใจผิด ผมเข้าใจผิดบ่ครับ คือด้วยวิสัยทัศน์นะครับ เพิ่นนำพาองค์กรตอนนั้นน่ะ กะไปในทิศทางที่ดีเด้พี่น้อง ก่อนอีหล่าสิเข้ามา แต่มันบ่ทันปัง บ่ทันปังแฮง แต่พอมีอีหล่าเข้ามานี่ มันปังเลยบัดนี้ ปังเพราะว่า ระบบโซเชียลของสาวน้อยมันนิ่งครับ ตอนที่อีหล่าเข้ามา ระบบโซเชียลมันนิ่ง เพราะว่าหยังครับ พอเวลาตอนพออีหล่าเข้ามานี่ ถ่ายคลิปหยังคนก็เบิ่งครับ คนก็เบิ่ง เบิ่งแล้วก็ติดตามทุกคลิป คือยอดวิวมันได้ทุกคลิปอะครับ ยอดวิวมันได้ทุกคลิปนะครับ มันก็เฮ็ดให้ระบบโซเชียลของสาวน้อยนี่ครับ แข็งแกร่งไปนำครับ คือถ่ายหยังลงอะ คนก็เบิ่ง ถ่ายหยังลงคนก็เบิ่ง นี่แหละครับ มันเฮ็ดให้ระบบโซเชียลของสาวน้อยแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็องค์กรก็แข็งแรง แล้วมันก็ต่อยอดไปถึงจุดอื่นครับพี่น้อง นี่แหละ ต่อยอดไปถึงหลายๆอย่างครับ บ่ว่าสิพูดกระแส ของสาวน้อยครับ ผู้ใดก็อยากมาอยู่นำ มันเกี่ยวกับโซเชียลนำนะครับ บอสเพิ่นวางลู่ทางทำมาหากินไว้ให้นะครับ ผู้ใดเข้ามาก็มีโอกาสได้ 5 ได้ 10 พี่น้อง แม่นบ่ล่ะ นะครับ เฮาต้องรวมพลังกันครับพี่น้อง รวมพลังสู้ไปนำบอสนะครับ สู้ไปกับอีหล่านะครับ ให้กำลังใจกัน คือเรื่องราวมันผ่านมาแล้วนะครับ ผู้ใดเฮ็ดหยังลงไปก็ต้องรับผลกรรมไปนะครับ คือเฮามารวมพลังบวก สู้ไปกับองค์กรครับพี่น้อง พี่น้องครับ การที่คนเฮาคนละพ่อละแม่มาพ้อกันนี่ครับ แล้วมาฮักคนคนเดียวกัน มาฮักองค์กรเดียวกัน บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง มันเป็นเรื่องบังเอิญอยู่บ่พี่น้อง คือมันเป็นชะตาชีวิต ชะตาลิขิตนะครับ ให้เฮามาฮักคนผู้เดียวกัน พี่น้องยังจำได้บ่ครับ ตอนอีหล่าเข้ามาหลังฮ้านใหม่ๆ แล้วก็ช่วงที่อยู่วงใหม่ๆ ผู้เฒ่า หรือว่าผู้เฮานี่ล่ะ ลูกร้องเพลง พวกเฮาไห้นำ น้ำตาไหล น้ำตาไหลนำอะ มันแปลกบ่พี่น้องว่าแปลกบ่ล่ะ คิดเอาแค่นี้ละกัน ไลฟ์สด เบิ่งไลฟ์สดลุ้นว่าซั่น ว่าลูกสิร้องเพี้ยนร้องรอดบ่ แต่กี้เนาะ เข้ามาใหม่ๆ นะพี่น้อง ขึ้นเวที ลูกสิไห้บ่ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ตอนนั้นจำได้บ่ครับ หน้าเวทีน้ำตาไหลรินๆ ผู้ใดอยู่หน้าเวทีนะ ไห้นำลูกสาวเฮาแหมพี่น้อง มันเป็นเรื่องแปลกบ่พี่น้องว่า นั่นแหละครับ คือมันเป็นพรหมลิขิต เป็นชะตาชีวิตที่พวกเฮาได้มาอยู่หม่องนี้นะครับ ได้มาฮักมาหอมธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำกันนะครับ พี่น้อง เพราะว่าอนาคตเรื่องราว มันจะมีเรื่องราวดราม่าอิหยังเกิดขึ้นอีกครับ เฮาต้องรวมพลังกันให้ดี เป็นผนังทองแดง กำแพงเหล็กนะครับ <laughs> ต้องเว้าให้ถูกเนาะครับเนาะ สู้ไปนำกันนะครับพี่น้อง ให้กำลังใจองค์กรทุกๆ คนนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ กะ ให้บอสสู้ๆ ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากให้บอสนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ พักผ่อนหลายๆ ครับ โซเชียลก็ให้ลูกทีม ให้คนอื่นซอยเฮ็ดนะครับ อย่าหักโหมหลายนะครับ สิได้สดชื่นอยู่ตลอดนะครับเนาะ นะครับ คลิปนี้นะครับ บ่าวตุ๊กะฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอ็นดูช่องบ่าวตุ๊นำอีกจักช่องแหน่เด้อครับเด้อ นะครับ ถ้ามักคอนเทนต์แบบสบายๆ หาแต่พลังบวกมา หรือบางทีก็อาจสิมาจ่มสู่ฟังนะครับ แล้วแต่จังหวะนะครับ แล้วแต่คราวนะครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ครับผม สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ